ตัวน,นี้แต่คนเอาสิมาเอามาหุงโชคตัวน,นี้ปัญหาก็คือคนนี่คนใช้วิธี่แเอาเนาะคนสีสลาดเยอะี่มาหาป้ามาหบบาหนี่นะนี่เดียวเดียวเดียวเอาตั้งกล้องเนาะเดี๋ยวตังงต้งกล้องเบิงบ้งเบิงบ้งเบิงบ้งเบิ้งก่อน แยกขาแล้ววะขัดไม่ดีมั้งบวเป็นยังโอ้ไปไกมันบวมเบิ้ด